เพื่อการันตี หาหาพิมพ์แท้ให้ได้ ต้องหาพิมพ์แท้ให้ได้ก่อนถ้าคุณจะไปแยกพระเครื่องคุณต้องหาพิมพ์แท้ให้ได้ก่อนว่าพิมพ์แท้อยู่ตรงไหนอ่ะแต่ถ้าตราบใดที่คุณยังหาพิมพ์แท้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ครับพระพิมพ์สิบแปดฝนวัดเกตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับยิงยิงอะไรนะยิงไม่เข้าแทงไม่ออก <laughs> ต้องหาพิมพ์แท้ให้ได้ก่อน ถ้าเรายังยังไม่ได้ยังไม่ได้พิมพ์พิมพ์แท้เราไม่สามารถ หาสำเนาได้เพราะเราไม่มีตัวเปรียบเทียบครับเราเราหาไม่ได้ฮะ ก็เลยไม่รู้เลย ทีนี้ทีนี้คนที่รู้ก็ อยู่ที่ซีเขาแล้วล่ะว่าคุณจะเชื่อเขาไหมอ่ะอ่าเหมือนเซียนที่เขามาการันตีพระ ใบเซอร์คุณคิดเหรอ <laughs> เออใช่ไหม เอาใครมาเขียนก็ได้อ่ะใช่ป่ะเออเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะแต่เราก็เชื่อมั่นในใบเซอร์ไงเออแต่ถ้าจากใบเซอร์เราขอเป็นเว็บไซต์หลักดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเป็นเว็บไซต์หลักอย่างเงี้ยเข้าไปดูอย่างเงี้ยเอ่อพิลล่าลาสห้าสามหนึ่งห้า เค เอส อย่างเงี้ยอ่าขอเข้าไปดูหน่อยวะหน้าตามันเป็นยังไงวะราคาลงราคาเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย คุณนิวบางใหญ่นะครับครูครับรบกวนขอความรู้เกี่ยวกับมีดบาลีซอง และแนะนำมีดบาลีซองงบ สามพัน หน่อยครับครู มีดบาลีซองงบ สามพัน ต้องเป็นแบรนด์ล่างๆแล้วล่ะ ถ้าบาลีซองแพงๆมันจะเป็นของพวกไอ้ Benchmade อ่ะ ไม่ค่อยมีขายด้วยนะ แต่ก่อนผมขายแต่ Benchmade Benchmade เป็นหลักเลยเพราะว่าคุณภาพอะไรมันดี นะแต่แบรนด์อื่นๆนี่ผมไม่ค่อยรู้เลย นะครับ แต่เดี๋ยวผมผมผมไปดูให้นะฮะ แต่ถ้าแนะนำซื้อที่ Benchmade แต่ Benchmade มันเจ็ดพันนะดิ <laughs> Benchmade มันเจ็ดพันนะดินะครับแล้วถ้าโดนโดนด่าไม่ต้องสืบเลยนะ พูดไม่ออกจริงๆนะไม่รู้จะเถียงจ่ายไงให้จ่ายเลย <laughs> จ่า บาลีซองมาควงเล่น <laughs> ไม่รู้ไม่รู้พูดยังไงกับจ่าเลยนะครับ แต่ถ้าเอาดีสุดผมก็เห็นคือ Benchmade แต่ยี่ห้ออื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ด้วยราคงราคาเดี๋ยววันหลังผมดูให้มันมีแบรนด์อื่นด้วยแต่ผมไม่ค่อยถนัดเพราะ เพราะว่าถ้าจับแล้วมันไม่ค่อยติดมือผมไม่ค่อยชอบขายอ่ะนะแต่อีกแบบหนึ่งถ้าซื้อไปควงเล่นน่ะก็คือมีดจีนถูกๆอ่ะนะฮะแต่ระวังมันหลุดนะสลงสลักมันหลุดง่ายมากเพื่อนผมเคยซื้อมา มันเล่นน่ะหลุดคามือ <laughs> เมื่อแล้วใบมงใบมีดปลิวไปทางไหนไม่รู้นะ อันตรายเหมือนกันนะ นะซื้อไปควงเล่นได้นะครับอ่ะ วันนี้ก็